วันนี้แม่บ้านมีวิธีทำผักกาดดองมาฝากค่ะ ผักกาดดองสีสวยงาม กรอบอร่อย รสชาติดีมากๆค่ะ สะอาดด้วยนะคะ ทำกินเอง นำผักกาดเขียว สอง กิโลค่ะ มาเลือกใบที่แก่หรือใบที่ไม่สวยออกค่ะ ตัดโคนที่แก่ๆออกด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ ตัดออกให้หมดเลยค่ะ เสร็จแล้วนำมาแช่น้ำไว้ค่ะ เราก็เลือกต่อจนหมดนะคะ นี่ค่ะ ตัดทิ้งนะคะ ใบที่เสียๆ เน่าๆนะคะ ตัดทิ้งให้หมดเลยค่ะ เราจะผ่าซี่ครึ่งก็ได้ค่ะ หรือไม่ผ่าก็ได้ค่ะ ตามชอบเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วล้างน้ำนะคะ ล้างให้สะอาดค่ะ ล้างหลายๆน้ำ ถูๆค่ะ แกว่งๆนะคะ ให้เศษดินเศษสิ่งสกปรกนะคะ หลุดออก นำผักที่ล้างสะอาดแล้วมาตากแดดค่ะ ประมาณครึ่งวันหรือว่าจนผักเหี่ยวแล้วก็สลดดีนะคะ แม่บ้านใช้ผ้าคลุมไว้ค่ะ ป้องกันฝุ่น ตากมาได้ประมาณครึ่งวันผักเหี่ยวสลดดีก็ใช้ได้แล้วค่ะ แม่บ้านใช้โหลแก้วค่ะ ใส่เกลือประมาณ ห้าสิบ กรัม น้ำสะอาดกะปริมาณพอท่วมผักนะคะ คนให้เกลือละลายค่ะ นำผักกาดที่ไปตากแดดมานะคะ ใส่ลงไปค่ะ จัดเรียงนะคะ ยัดยัดให้แน่นค่ะ กดกดลงไปค่ะ กดให้ผักจมๆลงไปในน้ำนะคะ ปิดฝาตั้งทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องหนึ่งคืน หรือว่าหกชั่วโมงก็ได้ค่ะ นำข้าวสารจะเป็นข้าวเหนียวหรือว่าข้าวเจ้าก็ได้ ใส่น้ำไปประมาณ หนึ่งพัน มิลลิลิตร ตั้งทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงค่ะ ผักกาดครบหนึ่งคืนแล้วค่ะ เราก็จะนำมาล้างเอาน้ำเกลือออกค่ะ ล้างให้สะอาดนะคะ ประมาณ สองถึงสาม น้ำ ส่วนน้ำดองนะคะ จากที่เราดองเราจะเก็บไว้ครึ่งหนึ่งค่ะ จะใช้เพียงครึ่งเดียวนะคะ ล้างผักค่ะ ล้างเอาน้ำเกลือออกให้เกลี้ยงเลยนะคะ สองสาม น้ำ เราก็จะมาเตรียมน้ำดองนะคะ ใส่น้ำสะอาด เกลือ น้ำตาลปี๊บค่ะ ใช้ไฟกลางเคี่ยวค่ะ บี้ๆให้น้ำตาลละลายดีค่ะ เคี่ยวจนทุกอย่างละลายดี ปิดไฟพักไว้ให้เย็นค่ะ น้ำดองเย็นดีแล้วค่ะ ใส่น้ำซาวข้าวลงไป แล้วก็น้ำดองจากครั้งแรกนะคะ ใส่ลงไปค่ะ คนๆให้เข้ากันดีค่ะ อันนี้น้ำเขาเย็นแล้วนะคะ เราถึงใส่น้ำซาวข้าวลงไป นำผักกาดดองใส่ในโหลจนเต็มค่ะ เรียงแล้วก็กดๆ ยัดๆให้แน่นเลยนะคะ เสร็จแล้วนำน้ำดองที่ทำไว้ใส่ให้ท่วมผักกาดค่ะ แม่บ้านว่าเราทำเองนะคะ เราก็สบายใจหายห่วงค่ะ ไม่ต้องไปซื้อทานค่ะ สะอาดแน่นอนค่ะ นี่ค่ะ น้ำเขาท่วมดีแล้วค่ะ ปิดฝาทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องปกติเป็นเวลา ห้า วันค่ะ ครบ ห้า วันเปิดออกดูกันค่ะ นี่ค่ะ สีสวยงามค่ะ ใช้ได้ทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะคะ อืม ฉ่ำๆอวบๆค่ะ น่าทานอยู่นะคะ จัดเรียงใส่จานค่ะ เราใช้น้ำตาลปี๊บ หรือน้ำตาลทรายไม่ขัดสีก็จะทำให้สีผักกาดเขาสวยค่ะ นี่ค่ะ น่าทานมากๆค่ะ ใครจะทำต่อยอดสร้างอาชีพได้เลยค่ะ แพ็คใส่ถุงสุญญากาศค่ะ เท่านี้ก็จำหน่ายได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราลองชิมกันดูนะคะ รสชาติจะเป็นยังไงกรอบอร่อยรสชาติดีมากๆค่ะ นำไปต้มกระดูกหมู หรือว่าจะผัดใส่ไข่ก็อร่อยค่ะ ทำได้หลายเมนูเลยค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้า เมนูหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ